สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมกับ Isuzu D-Max นะคะ รถกระบะตอนเดียวค่ะ คันนี้ปี 05 Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเทอร์โบนะคะ พวงมาลัยเป็น power แท้ด้วยค่ะ เกียร์ธรรมดา เชื้อเพลิงดีเซล ราคา 142,000 บาท เครื่องดีไม่ไอแห้งๆ ไม่หยดไม่เยิ้มนะคะ เกียร์เข้าปกติค่ะ คัสซีสวย แอร์เย็น ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ สีสันรอบคันก็บางๆเลยค่ะ ภายในสวยสะอาด พร้อมใช้งานเลยนะคะ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลสบายการบรรทุกขนของค้าขายไปได้ทุกงานสบายๆเลยค่ะทุกท่าน รถบ้านแท้นะคะ 142,000 บาทเท่านั้น เชื้อเพลิงเป็นดีเซลค่ะ สนใจคันนี้ไปดูรถได้ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูไปทดลองขับกันนะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ที่ใต้คลิปด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ส่วนแอดมินต้องลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ